ข้ามได้ครับเพราะเราข้ามสะพาน
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่ แม่น้ำใหญ่ นะลำห้วยแม่จัน ที่ ชาวบ้านเองเนี่ย พอถึงฤดูฝนเนี่ยฮะ แม่น้ำสายนี้นะครับ ก็ จะสูงมากแล้วก็ตัดขาดผู้คนที่อยู่ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านช่องแป๊ะแล้วก็ตะละโคก ก็จะเป็นสองหมู่บ้านหลักๆที่จะถูกตัดขาด รวมไปถึงครูดอยที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ นะแล้วก็ตัวผมเองนะครับ ก็ออกจากพื้นที่ไม่ได้ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะ มาเจอแม่น้ำสายนี้ ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะข้ามได้ไหมดูเหมือนว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีการพัฒนา ที่สะพาน นะครับ แต่ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าลำห้วยนี้จะข้ามได้ไหม อันนี้ ชาวบ้านที่แม่จันทาเองนะครับ ก็ จะมีการพัฒนาที่นี่นะครับ เนื่องจากสะพานนี้เนี่ยจะเป็นสะพานแขวนหนึ่งนะครับ ที่ชาวบ้านนะครับจะใช้สัญจรไปมาเวลามีคนเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ ก็จะ ใช้สะพานนี้นะครับ เวลาข้ามไปนะครับ แต่ก็จะไม่ได้ใช้รถข้ามไปนะ แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราจะใช้รถข้ามนะ โอ้ รถข้ามเหรอ
ลงข้าง
ว้า จริงเหรอ รถข้ามสะพานเหรอ
ครับผม
โอ้ ใช่ไหมน่ะ
ใช่
เฮ้ย แยกลงได้ไหม
ไม่ต้องลงครับผม
โอ้
ครับผม
ปลอดภัยหรือเปล่าวะ
โอ้ย 100% ครับ
เออ จะเอาข้ามสะพานจริงอ่ะ
เขาก็ไม่ข้ามสะพานนี่แล้วจะว่ายน้ำไปแล้วครับ
โอ้โอ้ ข้ามได้เหรอ
แรงกว่านี้ก็เกิด
เออ ปลอดภัยหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ ตอนนี้นะ โชเฟอร์เราจะเอาอีต๊อกข้ามสะพานแขวนนะ เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้ผมจะรอดไปไลฟ์สดต่อหรือเปล่านะฮะว้า
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับผม เราข้ามมาเป็นปีสองปี
เออ ว้า ว้าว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  โอ้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะฮะโชเฟอร์เรา คือมันแคบมากพอดีกับตัวรถเลย แล้วก็จะเห็นว่าข้างหน้านี่ก็กำลัง ซ่อมถนนอยู่นะฮะ โอ้โห อ๋อดูเหมือนว่า โอ้พยายามจะหลบให้พ้นแล้วนะครับ บางคนก็ปีนนะครับผมว้า นี่เป็นอะไรที่เสียวมากๆนะฮะโอ้โหดูดิ ข้างๆน้ำห้วยไหลเชี่ยวเลยนะฮะ เรากลับทางห้วยไม่ได้แล้วนะครับ ว้า บางส่วนกำลังตีตะปูอยู่เลยนะฮะ อ๋อ เป็นอะไรที่นะครับแคบมากนะฮะ เป็นช่องว่างที่แคบมากๆเลย โชเฟอร์เรานะฮะ บอกว่าข้ามมา2 ปีแล้วกลัวทำไม เอา โอ้โหโอ้โห สุดยอดนะฮะโชเฟอร์นะฮะโอ้โห มาแล้วครับไปแล้วครับผ่านแล้วผ่านแล้วเอา ผ่านมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับผมเสียวมากครับโอ้ สุดยอดสุดยอด
ผ่านมาได้